สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดใจเจ๊อ๋อ 90 ล้าน เคยเกือบเอาชีวิตไม่รอด เงินถูกหวยหมดแล้ว แต่ยังมีเงินของอดีตสามีอยู่ เชื่อว่าหลายคนยังจำได้ดีสำหรับนางวรรณลีปัญญาใสหรือที่เรารู้จักกันดีในนามเจ๊อ๋อ 90 ล้าน ที่ล่าสุดมีอาชีพรับจ้างเสียบมันหรือปลูกมันที่ไร่ของนางสาวทัศนีศรีสุโคตหรือใดอายุ 43 ปี อดีตหลานสะใภ้เจ้าของไร่มันสำปะหลัง 12 ไร่ ที่ได้ว่าจ้างชาวบ้านและญาติพี่น้องมาช่วยกันเสียบมันทั้งหมด 7 คนค่าแรงวันละ 300 บาท และเลี้ยงข้าวมื้อเที่ยงด้วย เจ๊อ๋อเปิดเผยว่าวันนี้มารับจ้างปลูกมัน หรือชาวอีสานเรียกว่าเสียบมันเพราะเจ้าของไร่มันคนงานไม่พอ และเจ้าของไร่ต้องกลับไปบ้านแฟนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงต้องเร่งปลูกมันให้แล้วเสร็จในวันนี้ ตนจึงมาช่วยและได้ค่าแรง 300 บาท โดยมาช่วยทุกครั้งหากเขาต้องการ และเป็นงานเกษตรที่ทำมาตั้งแต่ยังเด็กเพราะตนเป็นลูกชาวไร่ชาวนามาตั้งแต่กำเนิด ไม่เคยดัดจริตลืมกำพืชของตัวเอง เช่นรับจ้างตัดอ้อยถางหญ้าดำนาเกี่ยวข้าวปลูกมันและเลี้ยงควายเป็นต้น วันนี้รู้สึกเหนื่อยเพราะอายุมากแล้ว และตอนนี้เริ่มจะชอบผู้ชายที่มีอายุแล้ว จากเมื่อก่อนชอบผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าหรือหนุ่มๆส่วนค่าแรง 300 บาท จะเก็บไว้ให้หลานๆไปโรงเรียนเพราะไม่อยากเอาเงินเก่าเก็บมาใช้ อยากลองใช้เงินใหม่ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองดู การทำไร่ทำนามันเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะมันเป็นปกติที่ต้องตากแดดตากฝนพ่อแม่ตนก็พาทำมาตั้งแต่ยังเด็ก จะบอกว่าเหนื่อยก็เหนื่อยหากจะบอกว่าไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยแต่ถึงอย่างไรก็ต้องทำ เพราะมันมีความสุขที่ได้ทำเพราะการใช้ชีวิตอยู่ตามท้องไร่ท้องนามันมีความสุขสุดๆ หากใครมีเงินไม่ต้องไปหาเที่ยวต่างประเทศและไปค้าแรงงานต่างประเทศ เนื่องจากประเทศไทยมีภูมิประเทศที่สวยงามเพาะปลูกอะไรก็ได้ผลดีทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยก็มีความสุขได้ตนไปเที่ยวมาเกือบทุกประเทศแล้วก็ไม่สวยเท่าประเทศไทย เงินที่ถูกหวย 90 ล้านใช้หมดแล้ว แต่เงินเจ๊อ๋อไม่มีวันหมด เพราะมีเงินของอดีตสามีชาวต่างชาติที่ป่วยเสียชีวิตไปแล้ว เขาเป็นคนดีมากและเขาวางแผนชีวิตด้วยการออมฝากเงินไว้ในธนาคารต่างๆ เพื่อให้ตนไว้ดูแลลูกหลานในอนาคต ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับเราในโลกใบนี้แล้วก็ตาม ส่วนเรื่องการซื้อหวย ปัจจุบันซื้อน้อยลงมากเลย จากเคยซื้อหลักแสนลดลงมาเหลือหลักพันหลักหมื่นบาท เช้าวันนี้เสียบมันได้2ร่อง ประมาณ 70 กว่าต้นหรือ 78 79 ต้นซึ่งตรงกับเลขที่ตนชอบคือเลข 7 และจะลองนำไปเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดที่จะถึงนี้ 16 ธันวาคม เพื่อจำนวนมันที่ตนเสียบวันนี้จะให้โชครางวัลใหญ่อีกครั้งเพราะปากเจ๊อ๋อเป็นปากพระร่วงที่ศักดิ์สิทธิ์พูดตัวไหนออกตัวนั้น ขณะที่นางสาว ทัศนีอดีตหลานสะใภ้เจ๊อ๋อเปิดเผยว่าเจ๊อ๋อเป็นคนดีและใจบุญชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าจะเป็นการช่วยส่วนตัวหรือส่วนรวมทำมาตั้งแต่ยังไม่ถูกหวย 90 ล้าน เช่นตามถนนหนทางในหมู่บ้านต่างๆ และถนนทางเข้าไร่นาไม่มีไฟส่องสว่าง รวมทั้งถนนที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อและงานศพผู้ยากไร้เจ๊อ๋อก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ จนชาวบ้านเรียกว่าเจ๊อ๋อผีบ้า แต่บ้าในทางที่ดีต่อสังคม เพราะชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหลังจากเจ๊อ๋อเคยประสบอุบัติเหตุตกรถไฟอาการสาหัสนอนรักษาตัวอยู่นาน และคิดว่าคงไม่รอดชีวิตแต่กลับรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ที่ชาวอีสานเรียกกันว่าตายคืน ที่เจ๊อ๋อมารับจ้างปลูกมันสำปะหลังในไร่ตนนั้น คิดว่าคงเหงาวันไหนว่างเจ๊อ๋อก็จะโทรหา หรือว่าวันไหนคนงานน้อยตนก็จะโทรหาเจ๊อ๋อว่าใครเสียบมันแล้วไม่ติดให้มาเสียบช่วยหน่อย เพราะครั้งก่อนเจ๊อ๋อเสียบมันไม่ติดแต่มีข้อแม้ว่าต้องจ่ายค่าแรงเหมือนคนงานทั่วไปวันละ 300 บาท ซึ่งตนมองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะตั้งแต่เจ๊อ๋อยังไม่รวยถูกหวย 90 ล้าน ก็ใช้ชีวิตการอยู่การกินในแบบสาวไทยบ้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ